ตอนนี้เราอยู่ที่หลุมสองแคสคาต้านะครับ ซี สอง ระยะ สี่ร้อยสอง หลาครับ ไม่ต้องตีเบ่งมากครับ เอาแบบสบายๆไว้ก่อน มีป่าด้านขวาครับ เราไม่ไป เป็นดอกเล็กขวานิดๆ เราเล็งซ้ายตรงๆไปก่อน โหลูกนี้เลี้ยว ฮุก ฮุกเข้าป่าเลยครับ มาช็อตแก้ไขครับ ผมไปตีไปช่องนี้นะครับ ร้อยแปดสิบเจ็ดหลาครับ ถึงธงผมเลือกเหล็กสี่ครับ ออกไปแล้วครับ ไปอยู่ขวาของกรีน เอ่อลูกไม่เลี้ยวไปเหลือขึ้นกรีนประมาณสี่สิบสามหลา ธงหน้าด้วย ถ้าตกเลยธงน่าจะไหลกลับได้อยู่ ผมเลือกใช้เวทหกสิบองศานะครับ โอ้โยนไม่เข้าเป้าเลย โอ้สั้น เซฟพานอกกรีนระยะประมาณหกหลาครับ เลือกใช้พัตเตอร์เลย ให้ลายประมาณสัก คืบกว่าๆครับ โอ้เฮ้ หน้าหลุม โบกี้ไป ฮะ